สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเมื่อ อี พี ที่ หนึ่งพันสี่ ผมได้เคยทำรูปหล่อของหลวงพ่อขาวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปแล้วนะครับวันนี้ผมได้เหรียญที่เป็นเหรียญของท่านด้านหลังเป็นอาจารย์ของท่านคืออาจารย์คงวัดภูพ้อนะครับเหรียญนี้สร้างตอนที่ท่านอายุ เก้าสิบ ปีนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับส่วนหลอยองค์เนี่ยสร้างตอนอายุ แปดสิบแปด ปีนะครับปี ห้าสาม นะครับต่างกันอยู่ สอง ปีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะดูเรื่องรูปหล่อเนี่ยก็กลับไปดูใน อี พี หนึ่งพันสี่ นะครับอันนี้ อี พี หนึ่งพันเก้า เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายเหรียญที่เป็น เหรียญของท่านเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยนะครับ รูปของหลวงพ่อขาวแล้วก็เขียนว่าครบรอบ เก้าสิบ ปีนะครับปีห้าห้าห้านะครับ ก็มีการตอกโค้ดน่าจะเป็นตัวพุทธนะครับเขียนว่าหลวงพ่อขาวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อคงที่เป็นอาจารย์ของท่านนะครับตอกโค้ดนะนะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อคงวัดภูพ้อพัทลุงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะตลับกันเลยนะครับเพื่อนๆผมก็อยากรู้ว่าตัวเหรียญเหรียญเป็นสภาพน่าจะใส่ตลับแต่ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ดูยังสวยอยู่เลยนะฮะ อ่านี่ออกมาแล้วนะครับ โอเค อ่าเป็นหูตันนะครับเป็นเหรียญหูตันนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ ผมก็เพิ่งส่องครั้งแรกพร้อมเพื่อนๆเนี่ยเลยนะครับ นี่นะครับเป็นหูตันนะ ก็ดีหน่อยนะฮะเลี่ยมง่ายนะไม่ต้องเก็บห่วงเดิมนะอย่างนี้นะ ผมก็นึกว่าเป็นแบบได้มาไม่มีห่วงนะตอนแรก เนี่ยนะครับครบรอบ เก้าสิบ ปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเนี่ยนะฮะ ถ้าดูจากการสร้างเนี่ยหลวงพ่อขาวน่าจะเป็นด้านหลังนะครับเพราะว่าด้านหน้าจะเป็นอาจารย์ของท่านที่เป็นอาจารย์คงนะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะให้เกียรติอาจารย์ไว้ด้านหน้านะครับเพราะ ท่านอาจารย์คงเนี่ยท่านเสียไปตอนอายุ ห้าสิบหก ปี สามสิบห้า พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ หลวงพ่อขาวท่านก็ดูแลตอนที่ท่านกำลังอาพาธอยู่ช่วงนั้นแล้วก็ท่านก็กลับมาเป็นเจ้าอาวาสนะครับจนท่านเพิ่งมา หลวงพ่อขาวเองเนี่ยท่านเพิ่งปราสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับตอนอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับ เหรียญนี้สร้างตอนอายุท่าน เก้าสิบ ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าที่เป็นอาจารย์คงก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับ เหรียญน่าจะสะสมง่ายนะครับเพราะมีโค้ดตอกชัดเจนมากๆเลยนะครับที่ตรงสังคตินะครับ เห็นไหมฮะลึกคมลงไปแบบเป็นรอยตอกชัดเจนเลยนะครับ ผิวเนื้อโลหะก็กระจายแบบเป็นเหรียญปั๊มตึงๆสวยๆขอบตั้งๆนะครับ ดูเม็ดตาหลวงพ่อแบบ คมชัดเล็กลึกอยู่ข้างในเลยนะครับ ผมเสียดายมากเลยวันนั้นผม ได้มาแค่เหรียญเดียวนะครับจริงๆถ้าได้มาคู่กันเนี่ยอาจจะ เอามาเทียบขอบอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆได้ดูชัดเจนกว่านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดได้มาเพิ่มยังไงค่อยมาทำอีกสักคลิปนึงนะครับที่เป็นการส่องแบบ หลายๆเหรียญนะครับดูนะฮะ รอยเส้นขนแมววิ่งเป็นสายฝน ชัดมากนะครับนี่ในส่วนที่ลึกก็มีนะครับเห็นไหมฮะ ที่พื้นเหรียญตรง ข้างตัวอักษรก็มีหมดเลยดูในหูเหรียญนะครับ ก็มีเส้นเล็กๆเล็กๆเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เหรียญน่าใช้นะครับเนี่ย ท่านเป็นลูกศิษย์ของทั้งท่านอาจารย์วัน นะครับท่านอาจารย์ พลัดวัดหัวควรอะไรด้วยนะครับท่านอาจารย์ขาวแล้วก็ยังเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านอาจารย์คงเนี่ยด้วยนะครับ ก็คือสืบสายเกจิพัทลุงหลายท่านเลยนะครับอันนี้ด้านอาจารย์คงเดี๋ยวไปดูด้านที่เป็นอาจารย์ขาวนะครับ เนี่ยนะพ่อท่านขาว ก็จะมีฟอนต์ด้านบนนะครับเขียนว่า ครบรอบนะครับ เก้าสิบปีนะฮะแล้วก็ดอกจันแล้วก็ ห้าสิบห้านะครับก็คือสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตอนท่านอายุเก้าสิบปีนะครับ อ่านี่หน้าของท่านนะครับ ดูเม็ดตาก่อนนะครับเพื่อนโอ้โหชัดแจ๋วเลยเห็นไหม ดูเม็ดข้างๆตายังชัดคมเล็กคมมากเลยนะเลย เหรียญใหม่ๆนี่ ดีไซน์สวยแล้วก็งานเนียบมากนะครับคมชัดลึก แกะบล็อกได้สวยมากๆเลยนะครับ ดูนะฮะเส้นผมเส้น เกษาชัดเลยนะฮะ นี่ ตัวฟอนต์ด้านบนศีรษะนะครับ ดูมีเส้นแตกกระจายข้างๆ ฟอนต์ด้วยนะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะฮะเนี่ยนะอันดูโค้ดก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน นี่นะโค้ดน่าจะเป็นตัวพุทธนะครับตัวนี้ตอกลงไปคมๆลึกๆลงไปในเนื้อเหมือนกันนะเห็นไหม นี่แล้วก็เป็นการกระจายของเนื้อโลหะด้านข้าง เยอะๆเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ข้างล่างนะครับก็เขียนว่า หลวงนะครับ พ่อ ขาวนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็ จันทุปะ เถระนะ ผมอ่านภาษาไม่ค่อยออกนะโอเค เดี๋ยวเราดูเต็มเหรียญสักนิดนะครับเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าที่เป็นหลวงพ่อคงสวยมากๆเลยนะครับดูครับผิวเหรียญแบบ ส้มๆนะออกสีโทนส้มๆนะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวคงต้องเก็บซีลเลยนะฮะจะได้รักษาเนื้อไว้ได้นะฮะไม่เสียหายเนี่ยดู เส้น ต่างๆเส้นเสี้ยนชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูขอบตัดสักนิดนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับเพื่อน ผมก็เพิ่งส่องครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็เป็นตัดแบบหักเหมือนกันนะครับไม่ตัดขาดซะทีเดียวนะดูฝั่งซ้ายก็ เหมือนหักไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยนะ นะครับแล้วก็มีเส้น นะ อีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าหักหักฉีกเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นระเบียบดีนะครับ เนี่ยนะฮะ ฉีกไปนิดนึงประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฝั่งขวาเนี่ยนะครับเห็นไหม แล้วก็เป็นรอยตัดนะครับ นี่อันนี้บน หูเหรียญนะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยนะครับ โอเคไม่ชัดไม่เป็นไรเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆประมาณแปดนาทีนะสำหรับหนึ่งคลิปนะครับ โอเคครับวันนี้ลากันไปด้วยเหรียญเสมานะหน้าหลวงพ่อคงหลังพ่อขาววัดภูพ้อพัทลุงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเอ้ยห้าสิบห้านะครับตอนที่พ่อท่านขาวท่านมีอายุเก้าสิบปีนะครับปีห้าห้านะครับ ต่อโค้ดที่สังคติทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม